เปิดอายุจริงมิ้นท์ ณัฐวราหลังถูกแฟนหนุ่มไฮโซดังคุกเข่าขอแต่งงานแล้ว วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุจริงมิ้นท์ ณัฐวราหลังถูกแฟนหนุ่มไฮโซดังคุกเข่าขอแต่งงานแล้ว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อดาราสาวมิ้นท์ ณัฐวรานั้นได้ถูกแฟนหนุ่มไฮโซคุกเข่าขอแต่งงานแล้ว โดยมิ้นท์ ณัฐวรา เธอนั้นได้ระบุข้อความว่า And I say yes I will marry you anytime and anywhere love you และเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความอีกว่า Just you and only you ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพี่น้องในวงการที่มาแสดงความยินดีอย่างมากมาย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอายุจริงมิ้นท์ ณัฐวราหลังถูกแฟนหนุ่มไฮโซดังคุกเข่าขอแต่งงานแล้ว โดยเธอนั้นเกิดเมื่อ 28 มกราคม 2531 ปัจจุบันอายุ 35 ปีนั่นเอง